สถานีโทรทัศน์ของทางการพม่าถ่ายทอดพิธีฉลองครบรอบ 64 ปี การได้รับเอกราชจากอังกฤษ โดยพิธีได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ 4 มกราคม ด้วยการอัญเชิญธงประจำชาติขึ้นสู่ยอดเสา บริเวณด้านนอกที่ทำการรัฐสภาในกรุงเนปิดอร์ หลังจากนั้นรองประธานาธิบดีสายหมอกคำของพม่า จึงได้อ่านสารจากประธานาธิบดีเต็งเส่งต่อหน้าเจ้าหน้าที่ของทางการ รวมถึงประชาชนที่มาร่วมพิธีกว่า 3,000 คน องค์การสหประชาชาติรายงานว่าประชาชนชาวซูดานมากถึง 50,000 คน ต้องหนีออกจากเมืองพิบอ ซึ่งเป็นพื้นที่กันดารติดกับชายแดน หลังเกิดการประทะกันระหว่างชนเผ่า ชาวบ้านต้องแอบซ่อนตัวตามพุ่มไม้ ขณะรอให้สหประชาชาติ และเจ้าหน้าที่ทหารของรัฐบาลซูดานเข้ามายุติความขัดแย้งดังกล่าว ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ประเทศซูดานได้รับเอกราชในเดือนกรกฎาคม ปี 2548 หลังจากที่บรรลุข้อตกลงสันติภาพกับชนเผ่าคาทุม ที่ได้ทำสงครามกลางเมืองมานานหลายทศวรรษ นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นและสุภาพสตรีจำนวนมากได้ไปเยือนศาลเจ้าคันดะเมียวจินในกรุงโตเกียววันนี้ ซึ่งถือเป็นวันทำงานวันแรกของปีหลังวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ ตามธรรมเนียมทุกๆปี พนักงานของบริษัทเอกชนมากกว่า 7,000 บริษัท จะไปเยือนศาลเจ้าเก่าแก่แห่งนี้ที่มีอายุถึง 1,300 ปี โดยสวดขอพรให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว คลื่นยักษ์สึนามิ และวิกฤตนิวเคลียร์จากโรงไฟฟ้าเมื่อวันที่ 11 มีนาคมปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของจีน ตรึงกำลังรอบสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำกรุงปักกิ่ง เพื่อป้องกันการชุมนุมประท้วงของชาวจีน หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ของทางการญี่ปุ่น 4 คนได้เดินทางไปยังเกาะเซงคาคุในภาษาญี่ปุ่น หรือที่เรียกกันว่าเกาะเตียวหยูในภาษาจีน ซึ่งทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์เหนือเกาะดังกล่าว ทั้งนี้ผลประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลที่มีต่ออุตสาหกรรมประมง รวมถึงปิโตรเลียมปริมาณมหาศาลที่อาจมีอยู่ในบริเวณดังกล่าว ทำให้จีนและประเทศเพื่อนบ้านมีข้อขัดแย้งในประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเรื่อยมา